กฤษฎีกาจึงนำเอาเรื่องนี้มาพิจารณา และไม่พิจารณาแต่เฉพาะตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใด ดูสภาพแวดล้อมด้วยว่าคุณกิตติรัตน์อันนี้ต้องเอ่ยชื่อกิตติรัตน์เพราะเขาส่งชื่อคุณกิตติรัตน์ว่าคุณกิตติรัตน์นอกจากดำรงตำแหน่ง ประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแล้ว ยังดำรงตำแหน่งประธานของกรรมการที่ไปกำกับดูแลเรื่องหนี้ของภาคประชาชนด้วย ดูแค่นั้นไม่พอ ดู โดยใช้มาตรฐานของศาลรัฐธรรมนูญที่ดูสภาพแวดล้อมบริบทต่างๆก็ดีว่าคุณกิตติรัตน์มีความสัมพันธ์ทางการเมืองหรือไม่อย่างไร ถ้ามีใครบอกว่าคุณกิตติรัตน์ไม่ได้สัมพันธ์ทางการเมืองเนี่ยคุณเชื่อไหมถ้าบอกว่าคุณกิตติรัตน์ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้ว ลาออกจากการเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณเชื่อไหมว่าคุณกิตติรัตน์เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ในการเมืองอย่างแนบแน่น กฤษฎีกาเนี่ยเขาหยิบประเด็นพวกนี้ไปนั่งดูเดินสายหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย เมื่อออกจากตำแหน่ง ประธานที่ปรึกษาแล้วก็ยังใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยด้วยคุณกิตติรัตน์น่าจะยังไม่พ้นจากความผูกพันทางการเมืองกฎหมายที่เขียนว่าจะต้องพ้นจากการเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาแล้วอย่างน้อย1 ปีจึงมีปัญหา